ครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับในคลิปนี้เราจะมาพูดคุยมาคลายข้อสงสัยในประเด็นสอบถามเกี่ยวกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับกรณีเลขานุการนายกของท้องถิ่นและที่ปรึกษาของนายกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ย กรณีที่ดำรงตำแหน่งแล้วนะครับจะสามารถลาบวชได้หรือไม่กรณียกตัวอย่างเช่นถ้าจะลาบวชสักสิบห้าวันเนี่ย จะลาจะลากับใครนะครับแล้วก็จะทำให้ขาดคุณสมบัติการดำรงตำแหน่งเลขาและที่ปรึกษาหรือไม่ นะครับการลาเนี่ยจะต้องลากับผู้ใดเราลองมาดูรายละเอียดในข้อกฎหมายกันนะครับ สำหรับในประเด็นนี้นะครับในเรื่องของเลขานุการนายกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยถ้าเป็น ในส่วนของเลขาของท่านนายกและท่านนายกอบต.และนายกเทศมนตรีนะครับก็มาจากการแต่งตั้งโดยท่านนายกนะครับ ส่วนในส่วนของที่ปรึกษานายกท้องถิ่นเนี่ย ในส่วนของอบต.ก็จะไม่มีที่ปรึกษานะครับส่วนของเทศบาลก็จะมีที่ปรึกษาโดยท่านนายกเป็นผู้แต่งตั้งนะครับ ทีนี้เนี่ยการจะลาบวชสามารถลาได้หรือไม่ นะครับ ในตำแหน่งเลขานุการและที่ปรึกษาเนี่ยสามารถที่จะลาบวชได้นะครับเพราะว่า เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าในกฎหมายนั้นเนี่ย เขาไม่ได้กำหนด ลักษณะ ต้องห้ามในเรื่องของการบวชนะครับก็คือการบวชเนี่ยไม่ได้ทำให้ขาดคุณสมบัติที่จะดำรงตำแหน่งตามพระราชบัญญัติการจัดตั้งขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ ทีนี้ เมื่อสามารถที่จะลาบวชได้ไม่ขาดคุณสมบัติแล้วเนี่ยนะครับวิธีการลาเนี่ยนะครับเขาก็กำหนดไว้ในระเบียบเกี่ยวกับการลา ของ ท้องถิ่นนะครับ ถ้าเป็นในส่วนของ เลขานุการและที่ปรึกษาเนี่ยผู้แต่งตั้งก็คือผู้บริหารท้องถิ่นนะครับเพราะฉะนั้นท่านจะต้องลากับ ตามข้อยี่สิบเนี่ยนะครับท่านจะต้องลาต่อท่านนายกเทศมนตรี กรณีของที่ปรึกษานะครับและเลขาในส่วนของเทศบาลส่วนองค์การบริหารส่วนตำบลเนี่ย ท่านเลขาก็จะต้อง ยื่นใบลาต่อผู้บริหารก็คือท่านนายก องค์การบริหารส่วนตำบลนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นโดยสรุปแล้วเนี่ยทั้งเลขานุการและที่ปรึกษาสามารถที่จะลาบวชได้นะครับแล้วก็ไม่ขาดคุณสมบัติไม่ได้เป็นลักษณะต้องห้ามของการดำรงตำแหน่งด้วยนะครับการลาเนี่ยก็จะต้องลาต่อผู้บริหารท้องถิ่นของแต่ละประเภทนั่นเองนะครับ